วันนี้รายการของเรานะคะได้รับเกียรติจากนักแสดงอาวุโสค่ะ คือท่านเนี่ยอายุเลยเลขเจ็ดไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังสดใสแข็งแรงและคล่องแคล่วมากๆ ดังนั้นวันนี้เราจะมานั่งพูดคุยแล้วก็ฟังเคล็ดลับการดูแลตัวเองของท่านกันดีกว่านะคะ ต้อนรับพ่อตุ่มชลิตค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะคุณพ่อ
ับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วจำได้ฮะพี่น็อตวรฤทธิ์มาบอกว่าตอนนี้นะฮะเห็นพ่อตุ่มส่วนใหญ่จะอยู่ที่จันทบุรีเป็นหลักอะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้พ่อทำอะไรบ้างอะครับผม
โอ้ยทำหลายอย่างมาก ทำสวนทำรีสอร์ทนะครับ
อืม
โดยมากแล้วเราอยู่ที่นู่นสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ในชีวิตตอนนี้
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าเวลาถ้ามีงานกรุงเทพอาจจะเป็นงานพิธีกรงานเล่นละครอะไรต่างๆเหล่านี้พ่อยังรับอยู่นะฮะ
ยังรับอยู่
พ่อขับรถเองเหรอฮะ
ครับผม
ผมนึกว่าพี่น็อตหรือพี่แนนหรืออะไรไปส่ง
โอ้ใครก็จะมาส่งเรา
อ๋อ
เพราะตอนนี้เขาบอกว่าปล่อยคนแก่อยู่ส่วนคนแก่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะเออ
อ๋อ
แล้วเราก็มีความสุขที่ได้ทำด้วยตัวเอง
อืมใช
อืม
เพราะว่า
่
เราไม่ค่อยไว้ใจคนขับรถเรา
อืม
อืม
ขับเองสามชั่วโมงนี้ชิวๆสบายๆดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืมก็จริงนะคะ
ครับผมแต่เห็น
ครับ
คืออืม
พ่อบอกเลยบอกว่าพี่น็อตบอกว่าเนี่ยเคล็ดลับก็คือนี่แหละฮะคุณแนท
ว่า จริงค่ะตรงหน้าพวกเราตอนนี้คุณพ่อขาแข็ง
นี่ฮะไม่ว่าจะเป็น
ขา
แรงสดใสขนาดนี้ได้ตัวช่วยคืออะไรคะ
ก็นี่ไงครับ
นี่ เอสโอเอ็ม
เอสโอเอ็ม
นะฮะ
อืม
Cordy Tibet and Bhutan
อืม
ค่ะ
อืม
นี่
คือใช้ในการดูแลสุขภาพมาโดยตลอดเลยนะสำหรับ S O M Cordy Tibet and Bhutan ที่ว่านี้คือเป็นเหมือนกับตัวช่วยเสริมสุขภาพที่สำคัญคือคุณผู้ชมค่ะนี่คือสมุนไพรด้วยนะคะคือจริงๆแล้วคุณพ่อเองก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ตัวพี่น็อตเองก็ดูแลอย่างดีด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนนี้เพลียเพราะอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบสองแล้วนี่
อืม
อ๋อ
จะเข้าเจ็ดสิบสามแล้ว
โอ้
คือเราทำงานเยอะ
ค่
ครับ
ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนนี้ก็ทำงานดึกดึกดื่นดื่นพอว่าร่างกายพอเริ่มแก่ตัว
ะ
อืม
ค่ะ
มันก็ลดน้อยถอยลง
โอ
มันจะเริ่มเพลีย
้ ครับ
เริ่มมีอาการเหนื่อยเริ่มมีอะไรไอ้เจ้าน็อตเนี่ยมันก็แนะนำปีปีแก่แล้ว
ค่ะ อืม
ครับผม
อย่าไปอย่าไปเป็นโรคฮิตแบบวัยคนแก่เลย
ค่ะ
นะครับมาดูแลสุขภาพตัวเองอยากให้เราอยู่กับเขานานๆเขาก็
อืมฮะ
อืม
สรรหานู่นสรรหานี่มาให้เรารับประทาน
ค่ะ
อืม
สรรหานู่นเราก็ไม่พอทานเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ผลอย่างที่ว่าเขาก็ยัดเยียดเอาเนี่ย
อ้าว โอ้โห
ไอ้ยาตัวเนี้ยสุดยอดเนี่ยมาให้เราทาน
ค่ะ
S O M
อืม
เออแล้วเรา
เนี่ยนะฮะ
ใช่
ทำให้เรารู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็ไม่เพลียสามารถจะช่วยตัวเองได้ทำอะไรก็ไม่เหนื่อย
ใช่
อืม
คือแอบถามพี่น็อตมาบอกจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยไม่ยอมทานแต่ว่าเห็นพี่น็อตทานแล้วเอ๊ะพี่น็อตสดชื่นขึ้นแข็งแรงแล้วก็ดูแลลูกได้
ครับผม
เพราะเราทานมาเยอะแล้วไงแล้วมันไม่ค่อยได้ผลไง
ใช่ไหมคะ อืมค่ะ
อืม
พอเราก็พอเริ่มทานเนี่ยไม่ค่อยเชื่อน็อตน็อตเริ่มก่อนเพราะน็อตได้ทำงานหนักมาก
ค่ะ เออ ค่ะใช่
อืม
ทำงานดึกดึกดื่นดื่นต้องมาเลี้ยงลูกต้องมาดูแลตัวเอง
อืม
อืม
นะครับเราเห็นว่าเขาทานแล้วได้ผลเราก็เลยลองบ้างแล้วอย่างที่เราเชื่อเพราะว่า
อืม อืม
ค่ะ
มีมีถังเช่าถึงสองชนิดอยู่ในตัว
ใช่
อ๋อ
อ่
เดียวกัน
ใช่ครับผมทั้งทิเบตและภูฏาน
า เรียกว่าดูแลตัวเอง
นะครับ
แล้วทานแล้วมันหายเพลีย
ใช่
อืม
มันกระชุ่มกระชวยมันรู้สึกเมื่อก่อนทำสวนเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
ทำสวนเนี่ยที่สวนมันจะเป็นเนินมันจะเป็น
อ๋อฮะ
ค่ะ
เนินเป็นอะไรแล้วเราเดินในสวนเนี่ยเพราะสวนก็มันน้อยที่ไหนล่ะ
นี่ ใช่
มัน
นี่
คุณผู้ชมดูภาพ
ก็เยอะอยู่
เห็นไหมว่าคุณพ่อ
ครับผม
อันนี้ที่รีสอร์ทอันนี้ที่รีสอร์ทอันนี้ที่สวนครับ
ดูแล อ่าดูแลสวนดูแลรีสอร์ทเอง
นี่
ใช
เจ็ดสิบ
ใช่
่
สอง ปี คุณผู้ชมค่ะ
เห็นพ่อตุ่มตอนนี้ พอทาน S O M Cordy Tibet and Bhutan เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยไหมฮะ
เปลี่ยนแปลงมากๆเลยครับทำให้เราหายเพลียหายเหนื่อยรู้สึกตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นวัยรุ่นขึ้นอีกแป๊บหนึ่ง
ยังไงบ้างครับพ่อ โอ้โหนะ
อืมดีจังเลยอะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าความสดชื่นการที่เรานอนหลับแล้วการไม่มีโรคอื่นเข้ามาแทรกแซงนี่มัน
ค่ะ อืม
อืม
เป็นประโยชน์กับคนสูงอายุมากๆเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะการนอนหลับคือเราได้พักผ่อนเต็มที่
ใช่คุณ
อ๋อ
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากทำนู่นอยากทำนี่ตลอดเวลา
พ่อ อืม
อืม
แล้วทำอยู่ในสวนก็ไม่เหนื่อยมาทำรีสอร์ทเพราะตอนเช้าเราอยู่สวนพอบ่ายเราก็ต้องเข้ารีสอร์ท
ค่ะ
ครับ
แล้ววันวันเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องเก็บเงิน
อ๋อฮะ
เหนื่อยกับการเก็บเงินด้วย
เออดีจังเลยอะ
<laughs> นะอันนี้ชอบมากเลยปกติพ่อทานยังไงบ้างครับ
อยากเหนื่อยอย่างงี้
วันหนึ่งอะครับ
ค่ะ
อ๋อวันละหนึ่งแคปซูล
อุ้ย
อืม
เท่านั้นเอง
ไม่ต้องเป็นกำกำไม่ต้องแบบว่าอุ้ยวันหนึ่งต้องทานมากทานน้อยขนาดไหน
โอ้ย วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเองก็ร่างกายเราก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้วก็เราถือว่าเป็นการที่เขาเรียกอะไรสะสม
อืม
กับเป็นการลงทุน
ครับผม
ลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือเราแก่ตัวไปแล้วหรือเราเป็นโรคภัยขึ้นมาต้องเสียเงินเป็นล้านๆ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม ใช่และที่สำคัญนะฮะ
อืม จริงค่ะ
เป็นปีแต่ที่ตอนนี้นะ มีลูกๆหลานๆ
ใช่
นะ โอ้ต้อง
ใช่ค่ะ
เราก็อยากอยู่กับลูกกับหลานยาวๆ
คอยดูแล ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราให้ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะคุณพ่อค่ะคือลงทุนเพื่อสุขภาพวันนี้ดีกว่าเสียตังค่ารักษาหลักล้านในภายหลัง
ครับผม